แบบนี้ละผมก็บอกไม่เป็นไรผมแลกไม่เยอะ
คนละครึ่งนะ
อืม
อาหารวันนี้คนละครึ่ง อันแรกอะไรนะ
โอ้ยดู
อันแรก ไก่วิเชียร ไก่ยั่ว อืม ทำนะ
นี่ แซลมอน
อืม ขอเน้นๆนะ
ชิ้นอย่างสวยอะ
อืมสวยเลย น้ำพริกไหมน้ำพริกอะไรใครทำ
ซีฟู้ดด้วยนี่
อืมนะ
ซีฟู้ด
ดู อืมอืมอืม
แซลมอนเมื่อคืนเหรอ
ใช่ ได้อย่างเยอะ
ยังสดๆเนาะ
อืม
ก้อยกุ้ง
โอ้
เค็ม
หอยดอง
เราไปดองน้ำปลาอีก น้ำปลากวน
เอามาด้วยพี่น้อง
มาเดี๋ยวนี้
มื้อนี้แค่เลี้ยงกับมื้ออื่นพอเลี้ยง
ได้เลย